สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาดูวิธีการลวกเส้นขนมจีนแห้งแบบนี้นะคะ วันนี้เรามีขนมจีนเส้นแห้งของคุณแม่จู้ขนาด สองร้อย กรัม นะคะ เป็นเส้นสีขาว เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมหม้อนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็นำไปลวกประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็ต้องเช็คนะคะว่าได้ที่หรือยัง เช็คความเหนียวความสุกของเส้นนะคะ อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมน้ำเย็นนะคะ แล้วก็เอาเส้นขนมจีนลงไปน็อกค่ะ หรือจะเป็นน้ำแบบไม่เย็นจัดก็ได้ค่ะ น็อกเพื่อไม่ให้เส้นสุกมากไปกว่านี้นะคะ จากนั้นเราก็มาจับนะคะ ให้เป็นจับๆ ให้ง่ายต่อการรับประทานนะคะ เส้นของคุณแม่จู้นี่อร่อยนะคะ แล้วก็เหนียว เส้นสวยเส้นขาวมากค่ะ ของเขาไม่มีสารกันบูดนะคะ ลวกออกมาจะได้ประมาณ หนึ่งกิโลค่ะ ก็จะได้เส้นสวยแบบนี้เลยค่ะ ทานคู่กับน้ำยาอะไรก็ได้นะคะ กะทิ แกงป่า ได้หมดค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ